สวัสดีครับ ใน EP นี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับความเชื่อของต่อมลูกหมากกันต่อนะครับสำหรับความเชื่อที่ว่าวิตามินหรืออาหารเสริม จะสามารถป้องกันโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้จริงหรือไม่ ในปัจจุบันนี้ครับมีการศึกษาทางคลินิก เพื่อศึกษาว่าวิตามินหรืออาหารเสริมชนิดใดสามารถป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ไหม จะมีแค่บางวิตามินหรืออาหารเสริมบางชนิดนะครับที่จะป้องกันได้ยกตัวอย่างเช่นไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีเยอะอยู่ในมะเขือเทศนะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะสามารถป้องกัน ลดโอกาสการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องการข้อมูลวิจัยเพิ่มเติมในอนาคต ผมแนะนำว่าก่อนที่จะ กินอาหารเสริมหรือวิตามินตัวไหนนะครับให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน ให้แน่ใจว่าวิตามินหรืออาหารเสริมชนิดนั้น จะไม่ส่งผลกระทบกับโรคประจำตัวที่ท่านเป็นอยู่ แล้วก็ไม่ส่งผลไม่มีปฏิกิริยากับยาของโรคประจำตัวที่ท่านทานอยู่ประจำวิดีโอซีรีส์นี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับต่อมลูกหมากอีกมากมาย อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ